เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
ศุกร์ที่ 16 มกราคมนี้ วันดี วันครู ใครอยากให้ผู้ใหญ่เอ็นดู พลิกชีวิตด้วยโชคลาภจากคนใกล้ตัว ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ เพราะนี่คือวันแห่งการสร้างพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดในรอบเดือน สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกท่าน พบกับเทวดาจ๋าถึงตาฉันยังอีกครั้ง วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกดวงชะตาประจำวันศุกร์ที่ 16 มกราคม 2569 ตรงกับวันแรม 13 ค่ำเดือน 2 วันมะเสง วันนี้มีพลังงานพิเศษอย่างไร และต้องระวังอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ สำหรับวันนี้ถือเป็นวันมงคลครับ โดยเฉพาะการพิเศษที่เป็นวันครูแห่งชาติ พลังของวันครูส่งผลดีมากต่อการสร้างพันธมิตรใหม่ๆ ใครที่กำลังเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ต้องการผู้อุปถัมภ์วันนี้คือโอกาสทอง แต่มีข้อควรระวังสำคัญนะครับ กฎแห่งกรรมวันนี้แรงมาก อย่าประมาทในความโชคดีของตนเอง ใครที่ได้ดีแล้วลืมคนข้างหลัง หรือลืมผู้ที่เคยช่วยเหลือ บุญวาสนาอาจถดถอยได้นะครับ ต้องกตัญญูเข้าไว้แล้วจะรวยขึ้นครับ ก่อนจะไปดูช่วงเวลาดีและสีมงคล เรามาเช็คกระแสเงินและหัวใจกันหน่อยครับ ด้านการเงิน วันนี้กระแสโชคลาภเดินสะพัดครับ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ตัวที่เขาเมตตาเรา ใครลงทุนระยะยาวไว้ หรือรอเงินจากแดนไกล เตรียมตัวรับข่าวดีได้เลย ความมั่นคงเริ่มเป็นปึกแผ่นแล้วครับ ด้านความรัก คู่รักช่วงนี้เกื้อกูลกันดีเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิด ส่วนคนโสดฟังให้ดี มีโอกาสพบรักกับคนมีความรู้ หรือผู้ใหญ่ที่มีวัยวุฒิมากกว่า โดยเฉพาะตามงานสัมมนาหรือสถานที่ศึกษาครับ มาถึงส่วนสำคัญ เช็คลิสต์มงคลของคุณในวันนี้ครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ 7 นาฬิกา 29 นาทีถึง 9 นาฬิกา และ 9 นาฬิกา 49 นาทีถึง 11 นาฬิกา และ 11 นาฬิกา 49 นาทีถึง 13 นาฬิกา ใครจะออกรถใหม่จากอู่ หรือเจรจางานสำคัญใช้เวลานี้เลย สีนำโชค คือสีฟ้า น้ำเงิน เขียว และชมพู สีที่ควรเลี่ยง คือน้ำตาลและเทา ทิศรับทรัพย์ คือให้หันหน้าไปทางทิศใต้เป็นพิเศษครับ สำหรับดวงนักษัตร วันนี้วันขาน ยิ้มอิ่ง ปีที่เฮงที่สุดคือปีกุน มะเมีย และจอครับ แต่ต้องเตือนแรงๆสำหรับปีวอก ระวังอุบัติเหตุจากการประมาท และการปะทะคารมกับผู้ใหญ่จนเป็นคดีความ ส่วนปีมะเสง ระวังเรื่องผลประโยชน์ขัดกัน และปัญหาสุขภาพจุกจิกนะครับ สำหรับใครที่เกิดวันนี้ หรือกำลังจะมีน้องเกิดในวันนี้ ดวงเด็กๆ ก็น่าสนใจมากครับ เล่าสรุปสั้นๆ คือเช้า เก่งขอความช่วยเหลือ กลางวันเสน่ห์แรง พูดเป็นทรัพย์ เย็นนักวางแผนอนาคตไกล เพื่อนๆที่ดูอยู่เกิดราศีไหน หรือปีนักษัตรอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ใครคอมเมนต์ขอให้บุญวาสนาเปิดทางในวันครูนี้ทุกคนเลยครับ สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชื่อช่องของคุณไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคำพยากรณ์ในวันถัดไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ มีผู้อุปถัมภ์ที่ดี สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง